ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง เคล็ดลับความงามดีๆนะครับกับพี่นกกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องผิวพรรณครับ คุณประภัสสรพันธุจริยา สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะน้องโก้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ
พี่นกครับวันนี้แต่งตัวมาเอาใจพี่นกเลยนะ
อืม
Angry Bird
Angry Bird แต่วันนี้ Bird ไม่ Angry นะคะ Bird Happy ค่ะ
อ่าวันนี้เบิร์ดจะ happy เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณอะไรมาฝากกันครับ
วันนี้ Bird Bird ก็ขอ happy เกี่ยวกับผิวแพ้ง่าย
อ๋อผิวแพ้ง่าย หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะเคยมี คือใช้เครื่องสำอางตัวหนึ่งแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วมันแพ้ ควรจะหยุดใช้หรือควรจะไปหาหมอ หรือว่าควรจะสู้ทนต่อไป
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การแพ้เครื่องสำอาง เราไม่รู้ว่าเราแพ้จากตัวนั้นจริงหรือเปล่า เมื่อเกิดการแพ้ปั๊บ ลำดับแรกเลยหยุด หยุดทุกอย่าง
ครับ
นะคะ เพื่อให้ให้ผิวของเราเนี่ย มีการกัด reflection
ครับ
ของผิวก็คือหยุดการระคายเคืองนะคะแต่ว่าถ้าคุณไม่มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้นั้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการแพ้หรือเปล่า
อืม
ทาที่ท้องแขนน้องก็
คือก่อนที่จะใช้เลย ทาท้องแขนก่อน
อืม ใช่ ทิ้งไว้ประมาณ
ครับ
เอ่อ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ
ครับ
ถ้าแพ้เนี่ยผิวตรงนี้จะอ่อนโยนมาก น้องโก้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ถ้าเกิดแพ้ปุ๊บ มันจะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ แล้วก็เป็นรอยผื่นแดง
ครับ แล้วเป็นไปได้ไหมครับว่าใช้ตอนแรกไม่แพ้ แต่ใช้ประมาณสักสองสัปดาห์แล้วแพ้
อันนี้ไม่เรียกว่าแพ้ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าการเกิด reflection ของผิว ก็คือผิวเราตกใจ เพราะว่าเป็นสารใหืม่
อ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ร่างกายไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวไม่เคยถูกสัมผัส
ม ครับ
ก็เลยเกิดการสะดุ้ง
อืมอืม
แต่พอใช้อีกสักระยะหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นปกติก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าทู่ซีใช้ไปอีกสักระยะหนึ่ง
ครับ
ก็ยังคงเป็นผื่นแดงหนาขึ้นเรื่อยๆอันนี้ต้องหยุดโดยเด็ดขาดค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห วันนี้สำหรับคนที่แบบมีปัญหาหรือว่าข้องใจเกี่ยวกับเรื่องการแพ้เครื่องสำอาง หรือว่าตัวเองเนี่ยอยากจะรู้เรื่องนี้มานานแล้วแต่แบบเพิ่งมาได้รู้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลย แต่ถ้าอยากไปปรึกษาพี่นกนะครับ
ค่ะ
ไปพบพี่นกที่บูธโครีซีรั่มได้ที่ไหนบ้างครับ
พบกันได้นะคะที่ The Mall บางกะปิ เมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสองค่ะ
ครับพบพี่นกไปแล้วนะครับโครีซีรั่มส่วนถ้าจะพบโก้นะครับ ได้ที่ช็อปโครีซีเครตครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลนะครับ หรือว่าน้องใหม่เลยครับ ที่อโศกครับเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด ชั้น หนึ่ง โซนโตเกียวนะครับ และมีเบอร์ call center ของเราด้วย สะดวกใกล้ที่ไหนนะครับ โทรไปเบอร์นี้เบอร์เดียวจบเลยครับ เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก สาม หก สาม ค่ะ
หรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศก็ดี หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โครีซีรั่ม ดอท คอม ครับ หรือจะเป็น Twitter นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของผมก็ได้ครับ ว่าจะไปออกบูธที่ไหนจัดงานอย่างไรนะครับ มีอะไรดีๆมาฝากกันที่ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม หรือจะเป็นที่ Facebook ของพวกเราก็ได้นะครับ เข้าไปปรึกษาผิวพรรณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม เอฟ บี สะกดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกกดไลค์ก่อนเป็นเพื่อนกัน รวมไปถึงจะดูเรื่องราวความงามย้อนหลังนะครับ
ค่ะ
ก็ติดตามได้ที่ Facebook เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพี่นก ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำนะครับ Cory Place พระรามเก้าซอยห้าสิบเอ็ด ครับ
เสื้อผ้าพิธีกรค่ะ Coly Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัล และอีกสาขาหนึ่งนะคะ Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ซอยอโศกค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มโครี่ครับ หน้าดื่มหน้าเด้ง วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีวันที่เคยได้อยู่ หยุดจากใจ